สวัสดีค่ะ ฮัลโหล 大家好，今日嚟整餸俾大家睇下，唔識講啊，唔知咩。OK，大家睇下啦嚇，整咖喱啊啊葉菜嘅葉菜，葉菜係咩咧？嗱，香港都有嘅，但係香港嘅香港啲人就唔識食嘅。อันนี้เป็นขี้เหล็กนะคะ วันนี้จะแกงหอยแมงภู่ขี้เหล็กจ้า หอยแมงภู่นะคะ แช่งเหาชาวชอย ชะอม โอเค เรามาทำกันเลยจ้า ใส่กะทิเข้าไปนะคะ ใส่กะทิ โอเค ประมาณนี้ เปิดไฟ 放啲椰汁落去。แกงขี้เหล็กจ้า แกงขี้เหล็ก แกงกะทิขี้เหล็กจ้า หอยแมงภู่นะคะ ขี้เหล็กก็เอาไปลวกน้ำซะก่อน เอาไปต้มแล้วก็เอามาตำนะคะ วันนี้จะมาแกงขี้เหล็กจ้า แกงขี้เหล็ก ใส่น้ำพริกแกง น้ำพริกแกงหนึ่งช้อน โอเค หนึ่งช้อนพอนะคะ ใส่ไม่เยอะ เพราะว่าน้ำพริกแกงนี่เป็นน้ำพริกแกงใต้ ใส่เยอะมันก็จะเผ็ดนะคะ โอเค แกงไม่เยอะจ้ะ แกงนิดเดียว แกงพอกินนะคะ ขี้เหล็กเรามีน้อย เรามีนิดเดียวนะ แกงพอกิน โอเค ใส่หอยแมงภู่เข้าไป หอยแมงภู่ ใส่กะทิเข้าไปจ้า ตามด้วยน้ำ โอเค จากนั้นก็ใส่ขี้เหล็กลงไปเลย ไม่ต้องรอนะคะ ใส่ขี้เหล็กลงไปเลยนะคะ โอเค โอเคต้มต่อไปเรื่อยๆจ้า โอเคใส่น้ำปลา พอตีโลละเฮ้ย จากนั้นใส่น้ำปลาร้า ใส่น้ำตาลด้วยนะคะ แกงกะทิเนี่ยต้องใส่น้ำตาลด้วยจ้ะ เคี่ยวต่อไปสักห้านาทีก็เสร็จสรรพแล้วนะคะ ชิมดูก่อน โอเคแล้ว โอเคแล้วจ้ะ พอดีแล้ว อร่อย เคี่ยวต่อไปประมาณสักห้านาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ใบชะอม เดี๋ยวใส่ใบชะอมก็เสร็จสรรพแล้วนะคะ แกงง่ายๆจ้ะ แกงง่ายๆนะคะ รออีกสักห้านาทีจ้ะ รออีกสักห้านาทีก็เสร็จสรรพแล้วนะคะ มาจ้าใส่ใบชะอมเลยนะคะ ใส่ชะอมเข้าไปเป็นอันเสร็จสรรพแล้วจ้า ใส่ชะอมเข้าไปก็เสร็จแล้วนะคะ โอเค ชิมดูก่อน อืมอร่อยอร่อยมากใส่ชะอมเข้าไปอร่อยมาก อืมโอเคจ้ะ เสร็จสรรพเรียบร้อย โอเคมากโอเคมาก อร่อยจะอร่อยนะคะ อร่อยมันมัน รสชาติกลมกล่อมรสชาติพอดีจ้า โอเคเสร็จเรียบร้อย ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย